หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ ยังอยู่กับปืนในซีซั่นสามและก็ยังอยู่กับปืน เอ อาร์ อีกหนึ่งปืนนะฮะเพราะว่าปืน เอ อาร์ ในซีซั่นสามมันมีสองปืนใช่ไหมล่ะปืนที่แล้วก็ เอ อาร์ ปืนนี้ก็ยัง เอ อาร์ อีกเหมือนเดิม ก็คือ CR-56 AMAX นะฮะหรือ Galil ACE นั่นเอง ใน Modern Warfare สองพันสิบเก้า ปืนนี้เป็นปืนที่เด่น damage และก็ Recoil Control คุมง่ายด้วย สมัยนั้นถ้าวัดกับ เอ เค ใช่ปืนเนี่ย เป็นปืนที่ครบเครื่องมาก ๆ ไม่ว่าจะ recoil damage แถมน่าจะเป็นปืนที่ยิงสามนัดตายที่ดีที่สุดของ Modern Warfare สองพันสิบเก้า แล้วมั้งในบรรดา เอ อาร์ มาส่วนในเรื่อง stat ของภาคนี้เอาเรื่อง ที ที เค ก่อนเลยละกัน สองร้อยแปดสิบห้า millisecond ถามว่ามีปืนไหนที่ใกล้เคียงกันไหม Krig C แต่ Krig C อาจจะนำ CR หก แค่สาม millisecond เท่านั้นก็ไม่ได้ห่างอะไรมากเท่าไหร่ ที่ดีกว่าก็คือ Damage Range นะฮะ แต่แต่แต่ Bullet Velo อะและ Hitscan สั้นกว่า และสั้นสุดใน เอ อาร์ ด้วย ถ้าแต่งก็คงต้องมีเพิ่ม Bullet Velo กันบ้าง แต่ถ้า Rapid Fire ก็เหลือ สองร้อยหกสิบเอ็ด Millisecond ก็ถือว่าเร็วอยู่ระดับหนึ่งเลย อาจจะวัด เอส เอ็ม จี บางปืนได้ด้วย แต่ห่างกับ Krig C ก็ เก้า Millisecond ซึ่ง Krig C ก็นำอยู่เหมือนเดิม ถึงจะลด Damage Range กับ Bullet Velo ใช่ปะถ้าใส่ Rapid Fire แต่ Recoil Pattern อ่ะดีกว่า Krig C เกือบครึ่งหนึ่งเลย จำได้ป่ะที่เราเล่น Krig C แล้วใส่ Rapid Fire อ่ะโอ้โหดีดมาก แต่ว่าถ้าเป็น CR หก ใส่ Rapid Fire ดีกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลย เท่ากับว่าคุมง่ายกว่าประมาณหนึ่งนะฮะ อ่ะ เรื่อง Fire Power ไปละ Handling Aim Down Speed ค่อนข้างช้า ช้ากว่ากิโลหนึ่งสี่หนึ่งคลิปที่แล้วอีก เออ ส่วน Reload Speed ช้ากว่า และก็ช้ากว่า Krig C ด้วย Mobility อย่าง Movement Speed แล้วก็ Aim Walking Movement Speed ไม่ได้เร็วเท่าปืนอื่น แต่ก็ไม่ได้ช้าถึงถึงขั้นแบบว่าช้าอืดเลย ถ้านอกจาก Krig C แล้วลองเทียบกับปืนยิงสี่นัดตายปืนอื่นดิ โอ้แต่ Cypher ก็ยังดีกว่าเว้ยแต่ Cypher ที ดี เค มันช้าเด้อ คือต่อให้ Handling กับ Mobility ดี แต่ถ้า ที ดี เค ช้าตัดออกไปได้เลย <laughs> ขอให้ได้แซะ Cypher เนี่ย ส่วน Krig C นี่ก็มีบางอย่างที่ Krig C ดีกว่า หรือไม่ก็บางอย่างที่ CR หก ดีกว่า โมเดล L โมเดล L ก็เหมือนกัน แต่ เอ เค ชนะเรื่อง ที ดี เค แต่อาจจะแพ้ในเรื่องพวกอ่า Recoil Control ที่แบบอาจจะสะบัดนิดนึง แล้วก็ Handling ด้วยมาเหมือนเดิมเดินเลยแบบไม่แต่งแต่ง ห้า แต่ง แปด Dark Matter แล้วก็หัวกะโหลกสุดจับกะโหลกสามหัวสุดเท่จัดไปปะหาห้องกันดีกว่าอ่ะ dealership กันอีกแล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งแต่คลิปไหนว่าจำไม่ได้แล้วอ๋อ hardpoint ตรงนี้ได้ปะวะ โอเค ได้อยู่ เดี๋ยว test แบบไม่คุมแล้วก็แบบคุม จัดไปแบบไม่คุมก่อน Recoil Pattern ก็ดูไม่ดีดเท่าไหร่ ค่อนข้างเป็นเส้นตรง ส่วนแบบคุม จริง ๆ มันคุมง่าย แต่ว่าพอยิงไปเรื่อยๆ มันอาจจะออกเฉบ้างนิดนึง โอ้โห มันโดนหัวพอดีก็คือนัดสุดท้าย เออ มันรู้อ่ะ <laughs> แต่ว่า Iron Sight ปืนนี้อาจจะไม่ค่อยบังอะไรมากนะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไปเลือกบาเรลอื่นอะ Iron Sight แง่งหน้าก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกันบางอันนะนะ มาสองตัวเลย อ้าวขอรัดเพื่อน มา โอ้โหเห็นหัวโผล่แล้วนะ มารู้ว่าต้องออกมาแน่ๆ เอ้ย แตกหนึ่งอีกตัวหนึ่งอืม นี่ไอตัวกิ้งก่าที่มันยิงเราก่อนหน้านี้ นี่ไง โอ้โหเกือบไม่ตาย บางทีก็แพ้ไอตัวกระโดดด้วยนะ <laughs> โอ้แต่กดไปยี่สิบเก้าตัวเองมาเล่นเซตแต่งกันดีกว่าเริ่มที่เซตแต่งห้ากันก่อนเลยละกันเซตแต่งห้าอันนี้คือเซต all around นะของแต่งทุกอย่างนี่คือเพิ่มไม่ซ้ำกันเลยเดี๋ยวเอา muzzle ก่อนเลยละกันนี่ suppressor เอาเวลายิงแล้วไม่ขึ้น minimap ศัตรูอย่างที่สอง barrel ก็ตัวนี้ Gain Twist Barrel เอา Bullet Velocity มาเพราะว่า Bullet Velocity ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกป่ะเพราะมันช้าที่สุดใน เอ อาร์ ละก็เลยเอามาเลยละกัน Gain Twist Barrel อย่างที่สาม rear grip ก็ Commando Grip เอา Aim Down Speed แล้วก็ Sprint to Fire Speed มา อย่างที่สี่ Stock ก็ Balance Stock เอา Strafing Hip Fire Aim Walking Movement แล้วก็ Movement Speed มา ส่วนอย่างสุดท้าย Fire Mod ก็ Recoil Spring เอา Recoil Control และ Recoil Stabilization มา เพราะตอนเล่นแบบไม่แต่ง Recoil Pattern เหมือนจะดี แต่พอคุมแล้วมีสะบัดบ้างนิดนึง รวมไปถึงเฉบ้าง มาดู stat key ของเซตแต่งห้ากันดีกว่า ไอของแต่งที่ใส่นี่คือเพิ่มอย่างละหมวดเลย บาร์เลก็ไปเพิ่ม Bullet Velo Recoil Spring ก็ไปเพิ่ม Recoil Control Stock ก็ไปเพิ่ม Mobility Rear Grip ก็ไปเพิ่ม Handling อีกอย่างที่มีก็คือยิงแล้วไม่ขึ้น minimap ศัตรูจากอ่า Suppressor แล้วก็ก่อนจะไปเล่นเหมือนเดิมฮะ Dark Matter ขาดไม่ได้เลยแล้วก็ชามหัวกะโหลกสุดเท่กะโหลกสามโมงสุดจับเฮ้ย bounty เกมเพิ่งเริ่มไปด้วย หาที่ test recoil ที่ไหนได้บ้างอ่าตรงนี้แล้วกันแบบไม่คุม Recoil pattern อาจจะเหมือนกับแบบไม่แต่งเลยแต่แค่ว่าอาจจะจบสั้นลงหรือไม่ก็สะบัดน้อยกว่าแบบไม่แต่งส่วนแบบคุม คือทุกอย่างอาจจะดูเหมือนเดิมแต่แค่ว่าอาจจะจบสั้นกว่าไม่ก็คุมง่ายกว่า โอ้โหเกือบตายเกือบตายเฮ้ยมีตัวเออ ปา Semtex ไว้ก่อนเลยเอาโดนไปหนึ่ง ไอตัวไกลๆนู้นคือเอาเอาเอาโทษเพื่อนฮัลโหล คืออ่าเพื่อนยิงโดนเราเต็มเม็ดเลยโดนทุกเม็ด แหมมีไปฉีด stim เกือบตายเกือบตาย โอ้โห อืมมา โอ้โหเกือบตาย แหมว่าแน่แอบนอนอยู่นี่ แพ้ทางไอ้พวกสไลด์จริงๆว่ะ เกือบตายดีนะเพื่อนบังไว้ แหมมีฉีด stim ด้วย drop shot โอไม่รอดอีกสู้ยากอ่ะสู้กับไอ้พวก tryhard อย่างเงี้ย โอ้โหไม่พ้นว่ะปืนดีแค่ไหนแต่แต่ได้เจอไอ้พวกลุมงี้ก็จบอะ ยุ้ย มันนี่เลยหนูท่อเหรอ หนูท่อมาเต็มเลย ไม่ไหวว่ะเจอลุมอย่างงี้ เพื่อนเราออกกันไปหมดแล้วว่ะก็ไอ้ฝั่งนู้นมันเล่น tryhard ซะขนาดนั้นน่ะใครจะไปอยู่อ่ะ <laughs> กดไปแค่ยี่สิบสองตัวเองแต่ kill มันก็เท่าๆเรานี่หว่าหรือว่าเพราะฝั่งเรามันน้อยด้วยมั้งแหละส่วนเซตแต่งแปดบางอย่างก็มีจากในเซตแต่งห้าด้วยเหมือนกันส่วนบางอย่างอาจจะมีเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีเปลี่ยนด้วยที่เปลี่ยนเนี่ย muzzle เปลี่ยนเป็นตัวนี้ Compensator เอา Vertical Recoil และก็ Recoil Stabilization มา Recoil มันจะได้จบสั้นเพราะไหนๆก็แต่งแปดแล้วเอาให้มันสุดไปเลยละกันส่วน Under Barrel ก็ตัวนี้ Vertical Foregrip ก็เอา Horizontal Recoil มา Magazine ก็เอามาเพิ่มเลย Extended Mag หนึ่ง เอามา สี่สิบห้า นัดแต่ก็เสีย Reload Quickness ส่วนอย่างสุดท้ายที่เพิ่มมาเนี่ยเลเซอร์เป็นอันนี้ Stay Lock Laser เอาความแม่นตอนยิง hip fire ไป เอ ดี เอส อะแม่นขึ้นส่วนที่เสียก็ศัตรูเห็นเลเซอร์เราตอน เอ ดี เอส Stat Key ของเซตแต่งแปดโดยรวมอาจจะไม่ได้ต่างอะไรจากเซตแต่งห้ามากเท่าไหร่ที่มีเพิ่มก็อย่าง Accuracy ที่ได้จาก Compensator แล้วก็ Vertical Foregrip มาเวลายิงตอนเล็งเลยอ่ะกระสุนมันจะตรงขึ้นจาก Stay Lock Laser แล้วก็ magazine ที่ได้มา สี่สิบห้า นัดแต่ก็เสีย Reload Quickness ไปนี่แหละอย่างเดียวเลยที่เสียไปมาได้เวลาทำหน้าที่แล้ว Dark Matter ตีบวกชามหัวกะโหลกสุดจับกะโหลกสามหัวสุดเท่ Let's go โวกุต้า Hard Point ที่เมสันเคยโดนมาขังที่นี่หากำแพง test recoil อ่าอันนี้ได้ไหมโอเคเอานี้ละกันแบบไม่คุมสามสิบนัดแรก smooth แบบไม่แต่งเยอะเลยอ่ะนะแล้วก็แบบคุม ออกแรงคุมน้อยกว่าแบบไม่แต่งแล้วก็แบบแต่งห้า หัวโผล่มา แต่ระยะไกลยิงดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ มันนี่เลยก่อนกระสุนจะหมด แตกหนึ่ง เฮ้ยไอตัวนี้สไน โอ้โหเกือบไม่ตาย เฮ้ยเสียงโอ้ ก็ว่าได้ยินเสียงหิมะอยู่ นี่สไลด์ มาจะวัดเหรอ โอ้โหสไลด์ นี่ไง ไม่น่าไม่น่า โอ้โหมันสไลด์ผ่านควันมา นี่เนียนแอบ หัวชมพูยังเด่นอ่ะบอกเลยอ๋อแต่มันตายกันหมดแล้ว เกือบตายเกือบตาย โอ้แพ้ทางสไลด์มันอีกแล้วเป็นอะไรมากเลยวะ นี่สไลด์มาสไลด์กลับไม่โกง เกือบแล้วเกือบยิงพลาด ไม่ตาย นี่สเต็มเหรอ ไอ้นี่ก็สไน โหเกือบตาย เฮ้ยขอปล้นแล้วกัน ไม่เออเฮ้อโอ้โห ตะเกียถ้าเรายิงไม่พลาดอะมันตายไปแล้วนะ มันกระโดดผ่านเพื่อนไปพอดี นี่ dive shot เท่ๆไปหนึ่งกลุ่ม มันก็ยังรู้ทันอีก อืม เออขอ ไม่ทันอีก อ่ะกดไปสี่สิบสามตัวรอบนี้ตอนแรกเห็นเวลพันนึกว่าจะโดนตบซะแล้วแต่ได้ Winner Circle เว้ย <laughs> มา CR-56 AMAX นะหรือ Galil ACE เป็นปืนที่เด่น damage ก็จริงนะฮะแต่ถ้า แรกๆอ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่อง Recoil Control ตรงที่ว่ามันอาจจะแอบสะบัดนิดนึงถึง Recoil Pattern มันอาจจะดูตรงนะแต่ถ้าได้ของแต่งแล้วอ่ะเป็นอีกปืนหนึ่งที่เล่นระยะไกลได้ดีมากๆเลย เนื่องโดยที่ว่ามันยิงสี่นัดตาย Recoil Control ถ้าแต่งคือคุมง่ายมากๆเลย Iron Sight มันจริงๆมันก็ไม่ได้บังอะไรหรอกแค่ว่าต้องใส่ Recoil Control เพิ่มด้วยมันถึงจะแบบ clean เลยอ่ะไม่เหมือนกิโลที่ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังมันบังแทบจะมิดเลยอ่ะรวมไปถึงแง่งศูนย์หน้าด้วยถ้าพูดถึงปืนยิงสี่นัดตายที่ ที ดี เค มันต่ำกว่า สามร้อย millisecond อย่าง เอ เค ก็เป็นปืนสี่นัดตายที่ ดี ดี เค ไวสุด ส่วน Krig C ก็ไวรองลงมา แต่อาจจะคุมง่ายกว่า เอ เค แล้วก็ Galil ACE คุมง่ายกว่า แต่ ที ดี เค ก็อาจไม่ได้เท่า เอ เค แล้วก็ Krig C ก็เรียกว่าได้อย่างเสียอย่างแล้วกันสำหรับปืนยิงสี่นัดตายที่ ที ดี เค ต่ำกว่า สามร้อย millisecond นะฮะปืนต้นซีซั่นเหลืออีกแค่ปืนเดียวแล้วก็คือ snipe นะฮะโอเคคลิปนี้นะไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark